สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หนาวมากที่สุดเป็นประวัติการปีหนึ่งนะครับ หน้าหนาวยาวนานมาตั้งแต่ช่วง เดือนธันวาคมจนกระทั่งถึงช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ตั้งแต่หลังกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็ลมที่พัดปกคลุมก็จะเริ่ม เป็นลมทางด้าน ตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นลม หน้าหนาวนะ ซึ่งเป็นลมหน้าร้อนนะครับลมหน้าหนาวจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นจับตาดูในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับคาดการณ์ว่า อากาศน่าจะร้อนสูงสุดแตะ 40 องศาเซลเซียส แล้วก็ที่สำคัญ ต้องเฝ้าระวังในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับจะมาในช่วง ที่สภาพอากาศร้อนจัดแล้วก็มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับปะทะกับแนวอากาศร้อนส่งผลทำให้ เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับในรูปของพายุฤดูร้อนปีนี้ตามการคาดการณ์นะครับหนาวก็หนาวมากเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะร้อน ก็ร้อนสูงนี่มีเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญบางสำนักก็คาดการณ์ว่า อาจจะมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนที่รุนแรงนะครับ ในช่วงโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศร้อนจัดนะครับ ทีนี้มาดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งภาพรวมให้ระวังอากาศร้อนจัดแล้วก็พายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ สำหรับคาดหมายนะครับในส่วนของลักษณะสภาพอากาศเดือนมีนาคม ภาคเหนือนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 35-37 องศานะครับสูงสุด ลมกลายเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คือเป็นลมหน้าร้อนปริมาณฝนคาดการณ์อยู่ที่ 20-40 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ น่าจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนประมาณ 3-5 วันนะครับในส่วนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด 23-25 ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ 8-15 ฝนอยู่ที่ 40-60 มิลลิเมตรฝนเยอะกว่าภาคเหนือนะครับปริมาณวันที่ฝนตกคาดว่าประมาณ 4-6 วันนะครับความชื้นสัมผัส 65-70% นะครับ ภาคกลางอุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสนะครับ ความเร็วลม 8-15 ฝนประมาณ 30-50 มิลลิเมตรนะครับฝนสะสมนะครับวันปริมาณคาดการฝนตก 3-5 วันนะครับ แล้วก็ความชื้นสัมผัส 65-70% นะครับ ภาคตะวันออก อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด 24-26 ความเร็วลม 15-30 นะครับ ฝนประมาณ 60-90 มิลลิเมตรนะครับฝนเยอะนะครับ 5-7 วันนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนความชื้นสัมผัส 65-70% นะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันตก อุณหภูมิสูงสุด 33-35 เซลเซียสนะครับต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส ความเร็วลม 15-30 นะครับ ปริมาณฝนเยอะนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตก 90-120 มิลลิเมตร มีจำนวนวันฝนตกประมาณ 7-9 วันนะครับความชื้นสัมผัส 75-80% ในขณะที่ทางด้าน ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสความเร็วลม 15-30 นะครับ จำนวนวันที่มีฝนประมาณ ปริมาณฝนสะสมประมาณ 70-100 มิลลิเมตรนะครับ วันที่มีฝน 5-7 วันแล้วก็ความชื้นสัมผัส 70-75% นะครับ สำหรับความคาดหมายลักษณะอากาศ พยากรณ์อากาศโดยทั่วไปนะครับในช่วงเดือนมีนาคมซึ่งเริ่มที่จะเข้าสู่หน้าร้อนนะครับประเทศไทยตอนบนช่วงต้นเดือนอากาศจะอุ่นโดยมีอากาศร้อนนะครับหลายพื้นที่อากาศอุ่นขึ้นนะครับถ้าเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ อากาศจะร้อนหลายพื้นที่ในบางวันกับมีหมอกบางหมอกหนาในหลายพื้นที่แต่ยังคงมีสภาพเย็นในตอนเช้านะครับอากาศยังเย็นในตอนเช้าโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากนั้นจะมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะและจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในบางวันอุณหภูมิมีโอกาสที่จะสูงสุดแตะ 40 องศาเซลเซียสส่วนมากในภาคเหนือแต่ในบางช่วงจะมีฝนตกลงมาช่วยคลายความร้อนลงได้บ้างทั้งนี้เนื่องจากช่วงต้นเดือนความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยเป็นระยะระยะ จากนั้นจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนในบางช่วง ประกอบกับจะมีลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีอากาศร้อนบางแห่งนะครับกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ เนื่องจากมีกระแสลมตะวันออกหรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ซึ่งสรุปเดือนมีนาคมนะครับหน้าร้อนนะครับเริ่มเดือนมีนาคม ซึ่งเริ่มหน้าร้อนคาดว่าอุณหภูมิเฉลี่ยจะใกล้เคียงค่าปกติยกเว้นบริเวณภาคเหนืออุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อย และบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณฝนสูงกว่าค่าปกติประมาณ10%สำหรับบริเวณภาคใต้จะมีปริมาณฝนใกล้เคียงค่าปกตินะครับที่สำคัญข้อควรระวังนะครับ เดือนนี้มักจะมีคลื่นกระแสลมตะวันออกเคลื่อนผ่านประเทศไทยบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ ซึ่งทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกลงมาได้ประชาชนจึงควรติดตามข่าวพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศ รายเดือนรายภาคเดือนมีนาคมนะครับภาคเหนือในช่วงต้นเดือนจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะกับมีหมอกหนาหลายพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าจากนั้นจะมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่แต่จะมีฝนฟ้าคะนองในบางช่วงซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงต้นเดือนจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะกับมีหมอกหนาหลายพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าจากนั้นจะมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่แต่จะมีฝนฟ้าคะนองในบางช่วงซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้ ภาคกลางช่วงต้นเดือนจะมีอากาศร้อนเป็นระยะระยะ กับมีหมอกหนาหลายพื้นที่จากนั้นจะมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่แต่จะมีฝนฟ้าคะนองในบางวันซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับ ภาคตะวันออกช่วงต้นเดือนจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีหมอกหนาบางพื้นที่จากนั้นจะมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่แต่จะมีฝนฟ้าคะนองในบางวันซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับ ภาคใต้จะมีอากาศร้อนเกือบทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30% ของพื้นที่ สำหรับคลื่นลมจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับ คลื่นลมในทะเลนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนเกือบทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดในบางแห่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40% ของพื้นที่ สำหรับคลื่นลมจะมีคลื่นที่สูงประมาณ1เมตรนะครับคลื่นลมทะเลนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับช่วงเดือนต้นเดือนจะมีอากาศร้อนทั่วไปกับมีหมอกหนาบางพื้นที่ จากนั้นจะมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดในบางวันแต่จะมีฝนฟ้าคะนองในบางวันซึ่งจะช่วยคลายความร้อนได้นะครับ นี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือปีนี้ อุณหภูมิภาพรวมมีโอกาสที่จะสูงกว่าอุณหภูมิปกติสูงกว่าทุกปีได้นะครับโดยเฉพาะหน้าร้อนน่าจะเริ่มประมาณ ช่วงปลายกุมภาถึงต้นมีนานะครับแล้วก็ ระหว่างที่อุณหภูมิกำลังร้อนจัดนะครับก็จะมี มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเป็นระยะระยะนะครับ พอมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะ กับอากาศที่กำลังร้อนในประเทศไทยนะครับ ก็จะทำให้เกิด แนวประทะระหว่างอากาศทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงอยู่ในรูปแบบของพายุฤดูร้อนได้นะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปต้องมาลุ้นนะครับลุ้นพายุฤดูร้อนลูกแรกว่า จะมาในวันไหนนะครับ ปีนี้คาดว่าจะร้อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจับตาดูในส่วนของ มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเป็นระยะระยะนะครับ เมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนนะครับ นั่นก็คือเกิดพายุฤดูร้อนได้ เป็นข้อมูล คาดการณ์ฝนในช่วงต้น ฤดูร้อนนะครับ ประมาณ เดือนมีนาคมนะครับ ประมาณเดือนมีนาคม ก็ เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ